สวัสดีครับผม สวัสดีคุณลูกค้านะครับผมมาเจอกับเซลล์กองทัพอีกแล้วนะครับผมที่ isuzu สยามซิตี้สาขาสำโรงนะครับผมวันนี้ผมมี mu-X Active นะฮะซึ่งหลายๆท่านเนี่ยอยากเห็น mu-X Active ที่แบบแต่งเอาแบบเต็มๆนะฮะเอาแบบครบๆกันเลยนะฮะวันนี้ผมจัดชุดใหญ่ให้เลยนะฮะสำหรับ mu-X Active สีเงินคันนี้นะฮะราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นครับผมวันนี้นะฮะจัดชุดใหญ่เลยไม่ว่าจะเป็นโหลดนะฮะจัดชุด Profender ล้อแม็กยาง toyo ฝากระโปรงเลยหลายเซตมากเลยนะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูนะครับแต่ละชิ้นเลยนะครับว่าแต่งอะไรไปบ้างและหน้าตารูปลักษณ์เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมไปดูกันเลยครับผม มานะครับชิ้นแรกนะฮะก็เอาใจสายซิ่งกันไปเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้เป็นฝากระโปรงนะครับเป็นฝากระโปรงคาร์บอนลาย เอฟ วัน ทรง A นะครับตัวนี้เป็นงานของน้ากมลเองเลยนะครับผมเป็น เค เอ็ม Racing Shop นะครับผมนี่ทำจากร้านน้ากมลเปลี่ยนมาให้แทบหมดเลยลายเนี่ยจะประมาณนี้นะครับผมลายสวยๆเนียนๆแบบนี้เลยนะครับต้องร้านน้ากมลจริงๆอันนี้สวยจริงสวยจริงนะฮะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับผมอ่ะด้านหน้านะครับสำหรับรุ่น Active เนี่ยนะครับเรามีไฟตัดหมอกเพิ่มมาให้นะฮะ ก็คือในส่วนของรุ่นเดิมเนี่ยไม่มีอยู่แล้วนะฮะเซตนี้ผมฟรีให้ลูกค้าอยู่แล้วนะในโปรโมชั่นนะครับผม จุดต่อไปนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างๆกันบ้างนะครับตัวนี้จะเป็นล้อแม็กนะครับผมเป็นล้อทองหยอด ขาวนะมากับยาง toyo นะครับผม เอส ที สาม นะฮะซึ่งตัวนี้ก็ต้องบอกว่ายางเนี่ยยอดนิยมเลยนะฮะในหมู่รถซิ่งเนี่ยหรือว่าในกลุ่มของ isuzu ก็จะมี nitto toyo นะฮะตัวนี้ที่ฮิตๆนะฮะที่นิยมใส่กันนะครับผมก็จัดเซตมาให้แบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ซูมอีกอย่างนึงครับพี่ตัวนี้เป็นปั๊มเบรกนะเป็นจานเบรกนะครับผมตัวนี้เป็นของ Brembo นะแปลงมาจาก Cayenne นะครับผมซึ่งตัวนี้ผมไม่ได้จัดโปรโมชั่นให้นะฮะแต่ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับผมอยากได้งานประมาณนี้ก็สามารถสั่งได้นะครับถ้าเส้นเนี้ยสองข้างนะครับหรือว่าแค่คู่หน้าเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าหมื่นหก ห้าหมื่นเจ็ด ประมาณนี้แหละนะครับแต่ถ้าเกิดว่ารวมทั้งสี่ล้อก็อยู่ประมาณแสนสามแสนสี่นะครับใน rate ของตัวชุดผ้าเบรกแล้วก็ปั๊มเบรกนะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้จัดมาอยู่ในเซตตัวนี้ให้นะฮะซึ่งคันนี้จัดมาให้เฉพาะคู่หน้านะครับซึ่งเขาบอกว่าในส่วนของตัวสมรรถนะนะฮะทางร้านเนี่ยเขาบอกว่าแค่ในส่วนด้านหน้าเนี่ยก็ค่อนข้างที่โอเคแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเบรกสมรรถนะของตัวรถเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับผมอ่ะ และในส่วนต่อไปนะครับ นี่เลยฟิล์มเขียวใสเขียวซิ่งนะครับหรือฟ้าใสฟ้าซิ่งก็มีมาให้เหมือนกันนะครับเอาใจวัยรุ่นนะอยากได้เป็นเซตฟิล์มแบบใสๆนะนั่งข้างในหล่อๆหน่อยนะมองเห็นคนข้างในหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราจัดให้ได้นะชอบแบบนี้ก็จัดให้ได้หรืออยากได้เป็นแบบ สีดำเลย เป็นแบบข้างนอกดำข้างในสว่าง หรือเป็นพวกเซรามิกอย่างเงี้ยครับ เราก็มีให้เหมือนกันนะครับ เปอร์เซ็นต์ในส่วนของความสว่างนะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ ไม่ได้เพิ่มค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ลูกค้าสามารถจิ้มได้เลยนะครับผม นี่ อ่า ลืมบอกมีอย่างหนึ่งนะ เมื่อกี้เกริ่นไปแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัวโช้คของ Pro Fender นะครับผมหน้าด้านหน้าเนี่ยนะครับเป็น Queen Series นะครับผมที่เห็นเนี่ยจะเป็นแดงตัดดำเนี่ยครับ ตัวเนี้ย ปรับได้นะครับด้านหน้าเนี่ยถึง สิบหก ระดับกันเลยทีเดียวนะฮะก็สามารถปรับเซตความนุ่มนะครับ ความนิ่งนะครับผม ต่างๆได้เลยนะอยากชอบซิ่งหน่อยก็ปรับก็ได้นะเลือกได้เลยนะถึง สิบหก ระดับกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของตัวโช้คด้านหลังนิดนึง สำหรับโช้คด้านหลังของเรานะฮะจัดเป็นในส่วนของตัว Figgy Back นะครับพร้อม sub tank มาให้นะฮะตัวนี้ปรับได้ถึง แปด ระดับกันเลยทีเดียวนะครับผมนี่มาหล่อๆงี้เลยนะดำตัดแดงนะครับ แหมมองสมมุติว่าก้มมองมาเนี่ยเห็นได้ไกลเลยนะฮะ ตัวรถเนี่ยนะฮะจัดทรงโหลดเนี่ยอยู่ที่ด้านหน้า หนึ่งจุดห้า ด้านหลัง สอง นะครับผมก็อยู่ในเซ็ตอันนี้คือสเต็ปของทางร้านน้ากระบวนกันเลยนะครับผมเซตอยู่ประมาณนี้กำลังพอดีขับขี่ได้โอเค ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ทั่วไปนะครับผมการขับซิ่งการเข้าโค้งต่างๆเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะครับสเต็ปนี้นะฮะหน้า หนึ่งจุดห้า หลัง สอง นะครับผมอ่ะ ในเซตนะครับของรถคันนี้เลยทั้งหมดนะ รวมๆเนี่ยที่ผมพาไปดูทั้งหมดรอบคันเลยนะครับ ออกรถเนี่ยอยู่ใน rate นะครับรวมเงินดาวน์และก็ของแต่งนะครับ เบ็ดเสร็จนะอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมไม่รวมกับชุดจานเบรกแล้วก็ดิสเบรกปั๊มเบรกเนี่ยไม่รวมนะฮะตัวนี้เราไม่ได้ไม่ได้รวมในเซตนี้ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนอยากได้ก็เพิ่มเติมได้นะครับผมสอบถามเพิ่มเติมได้นะฮะแต่ส่วนอื่นที่ผมพาไปดูนะครับอย่าลืมนะฮะหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับใน rate ของการผ่อนเนี่ยออกในราคานี้ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบ กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมไม่ได้เยอะไม่ได้แพงมากนะครับผมแล้วก็เงินดาวน์ใน rate ประมาณนี้นะครับนะครับผมสำหรับเซตทั้งหมดนี้นะครับผมก็ยังมีในส่วนของตัวเบาะหนังนะครับผมไฟตัดหมอกเซ็นเซอร์ถอยนะครับผมยังมีแถมให้นะครับตัวนี้จริงๆแล้วอาจจะติดในส่วนตัวเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะครับผมถ้าท่านไหนสนใจก็โทรสอบถามเซลล์กองทัพได้เลยนะฮะที่ isuzu สยามซิตี้สาขาสำโรงครับแน่นอนถ้าจะไม่ผิดหวังครับผมออกรถกับเซลล์กองทัพมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมสวัสดีครับ